77 จังหวัดของไทย กับเขตปกครองพิเศษที่หลายคนยังสับสน หลายคนเคยได้ยินคำว่า ประเทศไทยมี 77 จังหวัด คำนี้เราได้ยินมาตลอด จนมีการถกเถียงกัน แต่พอมีคนถามต่อว่า แล้วกรุงเทพล่ะ เป็นจังหวัดไหม พัทยาเป็นอำเภอหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับ ที่หลายคนเริ่มงง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบบ้านๆ ไม่ต้องเปิดตำรา ฟังจบคลิปนี้ เข้าใจระบบการปกครองของไทยทั้งประเทศแน่นอนครับ เริ่มจากภาพใหญ่ก่อน ประเทศไทยของเราแบ่งการปกครองออกเป็น 77 จังหวัด คำว่า จังหวัด หมายถึง หน่วยการปกครองระดับสูงสุดในพื้นที่ ซึ่งปกติจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลกลาง จังหวัดส่วนใหญ่ของไทย มีโครงสร้างคล้ายกันหมด แบ่งเป็นอำเภอตำบลหมู่บ้าน แต่มีอยู่หนึ่งพื้นที่ที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นทั้งหมด นั่นคือกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดไหม คำตอบคือ ถ้านับตามกฎหมายการปกครอง ไม่เหมือนจังหวัดทั่วไป แต่ถ้านับในภาพรวมของประเทศ กรุงเทพมหานครคือหนึ่งใน 77 จังหวัดของไทย กรุงเทพมหานครถูกจัดเป็นเขตปกครองพิเศษ มีรูปแบบการบริหารของตัวเอง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ไม่ใช่การแต่งตั้งแบบผู้ว่าราชการจังหวัด เหมือนจังหวัดอื่น กรุงเทพมหานครไม่ใช้คำว่าอำเภอ แต่ใช้คำว่าเขต และไม่ใช้ตำบล แต่ใช้คำว่าแขวง ถึงอย่างนั้นเมื่อพูดถึงประเทศไทยโดยภาพรวม ทั้งในตำรา ในระบบราชการ หรือในสถิติระดับประเทศ กรุงเทพมหานครก็ถูกนับเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยเสมอ เพราะฉะนั้นคำว่า ไทยมี 77 จังหวัด จึงรวมกรุงเทพมหานครเข้าไปด้วยครับ แล้วพัทยาละเป็นอะไร คำว่า พัทยา หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอำเภอ แต่ความจริงคือ ไม่ใช่ เมืองพัทยา ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ คล้ายกรุงเทพมหานคร ที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ดังนั้น พัทยาจึงอยู่ภายใต้การปกครองส่วนภูมิภาคของอำเภอบางละมุงและจังหวัดชลบุรี แต่มีหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดการตัวเองในรูปแบบพิเศษ เพื่อให้การบริหารจัดการเมืองท่องเที่ยวมีประสิทธิภาพ พัทยามีโครงสร้างการบริหารของตัวเอง มีนายกเมืองพัทยา มีสภาเมืองพัทยา ซึ่งแตกต่างจากเทศบาลทั่วไป แต่ไม่ว่าอย่างไร พัทยายังคงอยู่ในเขตจังหวัดชลบุรี ไม่ได้แยกออกมาเป็นจังหวัดใหม่ ไม่มีผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเอง พูดง่ายๆ คือ พัทยาเท่ากับเขตพิเศษ แต่ยังอยู่ใต้ร่มจังหวัดชลบุรี สรุปให้เข้าใจง่ายที่สุด ประเทศไทยมี 77 จังหวัด กรุงเทพมหานครเป็นเขตปกครองพิเศษ แต่นับเป็นหนึ่งจังหวัดของไทยในภาพรวม เมืองพัทยาเป็นเขตปกครองพิเศษ แต่ไม่ใช่จังหวัด และยังอยู่ในจังหวัดชลบุรี ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ